คลิปนี้ปู่ถึกกับ หนอนไม่มีหางนะครับ นี่ นี่ ชูล่าแผงฤทธิ์โชะ ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม gripper ก็แพงนะเนี่ย อาศัยตัวช่วยบ้าง อะโจหมดไป
เอ้ เรื่องราว คือฉันลึกเลยมั้ง
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆ หนอนไม่มีหางหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห
กินซะลึกเลยเหี้ยเลย
โน้ตเอ้ย เนี่ย โน้ตสุดซอยเจอกับหนอนสุดซอยจะยุ่ง
เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เนี่ยปู่ถึก
กินลึกขนาดไหนวะเนี่ย โอ้
เห็นไหมนะเห็นไหมอยู่ข้างใน
ไม่เห็น
โอ้โห ครับโผล่มาแล้วหางหนอนนะ นี่ครับหนอนไม่มีหาง
แน่
ดูไว้ให้ชัดๆของปู่ถึกนะครับ
โอ้โหแล้วกินอีห่า
หน้าตาน่ารัก
คืน
เนี่ยเรื่องของเรื่องหนอนไม่มีหางนะครับความลำบากของการปลดมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้แหละครับ ขนาดหนอนธรรมดายังลึกอย่างนี้ อ้าวจบ เรื่องของหนอนไม่มีหางไปแล้ว อ่ะหนูเอ้ยหนูหนอนไม่มีหางอ่ะใช้ได้นะ